ຊື່ช่องว่าโอ้ยยุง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 โอ้ย
นี่
เอ้าอีหยังข่อยสิ
ไอ้บอกเป็นคนตบเห็นบอก
เออก็ข่อยสิจับยุงออกอะไร
ไอ้ยังบ่ตบเห็นบอกเป็นหยัง
เอาเจ้าบ่ตบ
เจ้าอย่าติดใจอังน้องนิสัย
บ่ เอาก็เนาะ
เป็นนางเอก
บ่อธิษฐาน
เลยได้นี่
คันเฮาสิเป็นเนื้อคู่กันแล้วมันจะดังเด้คันเป็นเนื้อคู่กันแล้วแม่นดัง
โอ้ยสิให้มันดังเอ้าบ่ดังนะ
โอ้ยเนื้อคู่แล้วโอ้
โอ้แม่นเลย
สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งอืมคือตอนนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่เป็นมื้อมื้อที่สองนะท่านผู้ชมคือเมื่อวานนี้ถ่ายหมดแล้วเนื่องจากว่าฝนมันตกมื้อนี้ก็มาใหม่ท่านผู้ชมคือผมเห็นผมลงคลิปไปมื้อนี้ก็เมื่อวานนี้มี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเออเป็นแฟนกันแท้บ่ลองไปจับมือน้องลองเบิ่งแน่ <laughs> อีหลีมีคนขอเข้ามามีคนขอเข้ามาว่าคันเป็นแฟนแก้วตาแท้ลองไปจับมือแก้วตาลองเบิ่งได้บ่ก็เลยแบบเออสิไปจับให้เบิ่งเนาะหลายคนเขาบ่เชื่อ
เอ้
อิหยัง
เอ้
เขาเขาคอมเมนต์อีกว่าไฮโซจับนำ
เอ้จับนุ่มจับมือ
<laughs> มีคนไม่เชื่อนะผู้ชมว่าเออให้ไปจับมือน้องแก้วตาเบิ่งเดี๋ยวผมก็จะไปขอจับมือเขานั่นแหละท่านผู้ชมให้ทุกคนเชื่อว่าเออเป็นแฟนกันแท้ตอนนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้องกูดน้องกูดรูปอ่ารูปข้องมาเบิ่งมาเบิ่งท่านผู้ชมโอ้อันนี้ก็เป็นอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมเป็นพระนอนอืมพระใหญ่ที่เขาอ่าเขานิยมมาบูชามาบะอยากได้นั่นอยากได้นี่เนาะ
ต้องรูปยาวๆ นี่คือเสียงแหวน รูปยาวๆ
ตอนนี้ก็กำลังลูบข้อง
เนี่ย
เงาเกิน
ดิ
โอ้ถ่ายรูปบ่ธรรมดาเนาะผม
ดีกำลังสีดัง
เอาไหม
นี่สีเดียวสีกำลัง
ไม่ทีหลังนะ
นี่ที่เจมเนาะ
สีดังดังแล้วมันดังแล้ว
ที่เจมเคยผมจะบอกยังใส่ไม้นี่
แล้ว โอ้ยนาลิ้นเขารูปไปแล้วรูปเบิ้งอู้มองนี่บาปน้ำมองนี่บาปน้าร้ายจ้ะ
ตอนนี้ก็ลูบข้อง นางเอกก็ยังอยู่ในรถนะท่านผู้ชมกำลังเปลี่ยนเครื่องดูว่าเอากล่องไปจี้ตอนเปลี่ยนเครื่องเลยบ่
อ่าตอนนี้ก็ออกมาถ่าย
บางทีเขารูปจนหลุดหมด
ต่อจากเมื่อวานนี้เนาะถ่ายเป็นซีนที่ว่า
บ่ดังนะเจม
เลีย
เริ่มสิมีความสัมพันธ์ยังดี
ก็ไม่ดังนะ
เออบ่นึง
นี่เนาะอยู่อยู่ทางไปวัดผู้เราแล้วเบิ่ง
บ่มีบุญแหละ
โอ้ผู้สาวผู้วัดผู้วัดผู้จะมาซัก
แจ้งไหมโอ้แจ้งอยู่
เอ๊ะดังเลยดิ
อ่าอย่าลืมเปิดไมค์เลย
มันใหญ่โพดบ่
เปิดไมค์เลย
เปิดแล้วได้คนเปิดตลอดได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวให้โอ้
ตรงทางนางเอกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปขอจับมือนางเอกเพราะว่ามีคนขอเข้ามาหลายว่าเออให้ไปจับมือแน่จักหน่อยท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็มาเบิ่งอ่าน้องแก้วตาเพิ่นรูปของเนาะ
ตีบุเหรอ ไอ้ยังบ่โต เป็นนางเอกกูเลยได้นี่
บอกอธิษฐาน คันเฮาสิเป็นเนื้อคู่กันแล้วมันจะดังเด้คันเป็นเนื้อคู่กันแล้วแม่นดัง
โอ้ยสิให้มันดังเอ้าบ่ดังนะ
อุ้ยเนื้อคู่แล้วโอ้
โอ้แม่นเลย
สิได้กันแล้ว
โอ้ดังเนาะอย่างนี้เนาะตัวดังนะเพลงนี้นะ
สิเป็นเนื้อคู่กันได้นี่โอ้เราอธิษฐานได้ว่าเออถ้าจะเป็นเนื้อคู่ Bigyai จะรูปของดัง
อธิษฐานว่าจะสิเจอพวกนี้อีกเด้อ
<laughs> มาจีอะเบิ่งเรารูปของไงนี่ จากดังหรือบ่ดังเนาะ ดังเนาะดังดังดังเนื้อคู่กันเลย รูปยังได้กระดังนะตีลังการูปก็ยังดัง
ก็รูปต่อกำลังกันนะ
คนมีบุญ
สถานที่ตะกล้องเขาก็เต็มที่เรียบร้อยแล้วบอก
ตอนนี้อ่าโสภณากำลังเกียมขันหมากขึ้นมาเนาะเพราะว่าเราจะมีการผูกแขนกันเลย
เออ
เอาอีหลีผูกแขนกัน
เอากันเลยแมันบ่
ว้ายก็จะเป็นต้องได้เอาให้ได้มาหอดขันเดี๋ยวดิ
เอาใส่บ่เมียจับ
ฮะ
เมียจะมานั่ง
เมียบ่สบายอยู่เฮือนพุ่นนะ
เอาแม่นเหรอ
อืม เออนางเอก เอ็ม วี มาพอดีถืออันนี้ได้บ่
เอาถือหนึ่งก่อน
โอ้พี่แหละ
เดี๋ยวมันดีขอเรียง
โอ้
เว้ย
อ๋อมีคุ้มบ่เบียบ่เพียงไงกันนี่
ผู้จัดการคนใหม่ว่ะ เอาธรรมดาเขาเป็นการแบบ ความงานแบบว่าดีๆน้องก็รู้สึกประทับใจน้องก็อยากไม่เรียนน้ำอีกบ่ล่ะน้องก็
สบายดีวันนี้ อ่า
ว้า
จะมาเอาค่าต่อค่าตัวน้ำแม่นบ่ล่ะ
มาเที่ยว
ว้า
เอ้ยเห็นบ่ที่ว่าเอาน้ำน้องก็สิมาดินไผ่น้ำเขาก็ดินไข่กินน้องน้องขึ้นนะ
เบิ่งตีโสภณาส่วนนางเอก เอ็ม วี หลินไพ่
บิ๊กใหญ่หัวไซดีโซโซ อันนั้นเฮาเบิกเงินค่าตัวแก้วตาตอนนี้เฮาก็ดินไผ่ อันปอกสอดกินน้ำกินนั่งเห็ดขึ้น คันสิขอมันน่าเกลียดแม่นบ่ล่ะคันสิว่าเออแก้วตาบ่เอาค่าตัวใหม่เนาะพี่เนาะก็บ่คือแม่นบ่ล่ะเขาเบิกค่าตัวไปแล้วเขาก็ไปดินไผ่กินเงินคืน
อืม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  เออแอน
พี่เห็นบ่ สมนับกันได้อีก
เออไผสิกินไผค่ะเบิ่งเด้อ
จักเจ้าสิกินข่อยหรือข่อยสิกินเจ้านี่แหละ
เอ้ย ผมเป็นหยังไอเสียไผ่แต่ไอสิ สิกินหนองแท้นะ
เฮ้ยสวยสวยดิสวยได้แม่เว้ย
แม่กูตายแล้ว
เอ้าแม่ตายบ่นี่
แม่เออแม่มันก็ตายกัน
เฮ้ย
มึงยังหลินเนาะพ่อแม่มันหลินเนาะ
บริเลียนกับกล่าวถึงเล่าหั่นแหละ
อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่ตัวนี้ที่ขอพรเนาะว่าให้ไปเอาน้ำเอายังเงิน
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายนะผสมเป็นฉาก
ตัวนี้เขาสะอาดตัวนี้สิขอพร
ฉากอ่านางเอกกับพระเอกมา
ตัวนั้นมีแต่ให้นางเอกเขาสะอาดตัวนี้สิขอพรโอเควะ
นุพะ อืมจักหน่อยก่อน ต้องไปกิน
เฮโลนั่งอยู่ข้างๆเทโบเจ้าบอกเป็นสาวเซโนให้บอกฮูว่า where you go เจ้ามาบากเซคงเปิดคาบอกหา
ยังมาจี้สนามนางเอกเว้ย เอาแบตเบิดเนาะโอ้ยมาแล้ว เปิดจะว่าไม่ฮะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็จบไปแล้วนะการถ่าย เอ็ม วี แบตตู้ก็พอดีเบิดพอดีเนาะ ตอนนี้นางเอกก็เมื่อยหลายมีบ่มาศีรษะเพื่อให้นางเอกนี่นะ
เฮ้ย
หลอกก่อนเดี๋ยวบ่สิเข้าไปนะ
เด็ก
เอากับเว้ากับน้องสิสัมภาษณ์น้อง
น้องก็สิบ่มาเฮ็ดหยังเถื่อโอ้บัก
อีหยังจะบอกใส่แว่นบ่โซ
เอ้ย เอ้ย
เอาก็สัมภาษณ์น้องเด้ ก็สัมภาษณ์น้อง
แม่นบ่
อืม
เอ้ย
ใจไป
อีหยัง
แสดงเขากับเพื่อนหูนะว่าแค่เขาไปจากกล่องเอง
โอ้โสภณา
ตู้อีกหน่อยหนึงอีสายตู้อีกหน่อยหนึงอีสาย
กูหูได้ปะ
ตอนนี้ก็จบไปแล้วท่านผู้ชมเป็นการถ่ายกลางทาง
ตาตู้อีกหน่อยหนึงซีซ่าซีซ่า
ฮะ
ตู้อีกหน่อยหนึงอีสาย
เบิ่งที่โสภณาห้องอีแหละ
สั่งกับควบคุมอะไรนะตอนนี้
บอกมันแสงมันสิเบิดแล้วนะตอนนี้นี่
ห้องตลอดห้องตลอด
บ่ได้ห้องมันเป็นการแบบหลายคนซื่อๆนะทีมงานน่ะ
เขากำหนดบ่ได้แล้ว
เอายังติดเสือ
สามารถบอกทุกคนไหน
แก้มเราก็ติดด้วยกัน
รถอยู่ไสล่ะตู้หน่อยหนึงอยู่ไส
ส่งเป็นส่งเว้ย
ตู้อยู่ไสบิ๊ก
อ้าวสิหูบ่
แล้วนี่นะ
แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมรถผ่านมาหลาย
ได้แล้ว มันสิเบิดจ่าตอนจอนเนี่ย
ถ่ายเพลง
ถ่าย
ก็ไปสากเสียงตายนะท่านผู้ชม
ถ่ายหูโป๊กว่าเดี๋ยวถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เขาถ่าย
No battery
ตอนนี้ถ่ายกันนางเอกวันหนึ่งไหม
อย่างไม่แต่อยากกับนางเอกกับนางเอกตลอด
ถ่ายถ่ายน้ำกันเมื่อกี้
ไปใส่ <laughs> มือกล้องกันมีแต่แง่ไปหานางเอกบางทีมันมือกล้องแง่เลยอยู่ไปหาที่ไปหานางเอกอยู่ไปสร้างนะว่าแต่ได้หานางเอกรถตั้มกับตั้มนะ
พี่พี่ตัวใหญ่ครับ
ไปเลยนะ
ตอนนี้ก็จบแล้วนะท่านผู้ชมการถ่าย เอ็ม วี น่าจะประมาณวันที่หาเนาะได้ปล่อย ได้ปล่อยเพลง ตอนนี้แต่ละคนก็หุ่มไปถ่ายรูปกับ นางเอก มีแต่เฮาบ่ถ่ายเนาะเพราะว่าเฮาอยู่เพื่อนเดียวกันมันจะไปต้องถ่ายก็ได้ เอาอยู่เพื่อนเดียวกันจะไปถ่ายยัง
ใส่หายฝากวะ
อาสู้หันหันสู้สิไปใช้
ถ่ายรูปน้อง
ผู้ โอ้ผู้เอาเอาโอ้ยสวยบอกปานนั้นก็ได้
เขาก็
บอกปานนั้นก็ได้ โอ้ยตายแล้วนิสัย คือบอกคือบอกบิ๊กเลย
คือสั่นวะปกตินางเอกบ่สั่นเลยเออ
โอ้คุณนะ โอ้นิสัยตั้งแบบนี้เนาะโสพนาแบบว่า
พอแล้วแม็ก
ทุกคนเนาะนางเอกทุกคนนี่ต้องเรียบร้อยตลอด
แม่ว่าถามใช่ไหม
ยิ้มเนี่ยเดี๋ยวกระดุมมือเลยเนี่ยจับบาเนี่ยเฮ็ดบอกฮะนี่นะ โอ้ศีรษะอู้คือเลยเว้ย
โอ้ยบ่
อ๋อ
เขินนี่เขินนี่
คือเลยเนี่ย
เอาเซโน่เอาเซโน่
บ่าวเซโนหักสาวเซโน
นายที่เจ้าคือตัวตัวก็กิน
เบิดแล้วบ่
เคยใหม่ตัวส้มหลอน
เอาแม่
เอาเนมาบ่ฮะ
ไผ่
เจ้ามาแล้ว
โอ้ โอ้คนขี้ไล่ปะนะผู้บอก ก็จบนะท่านผู้ชมการถ่าย เอ็ม วี อืม
จบ
เอาเครื่อง
จบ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 วันที่ห้าปล่อย
เรายังสิไปอะไรอยู่
ฝากช่อง YouTube หน่อยเด้อทุกคน
เดี๋ยวเขาชีอ่าอยู่ในกล้องพืชเนาะ
ฝากช่อง YouTube หน่อยเด้อ
ซื้อซ่องว่า ซื้อซ่องว่าโอ้ยยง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 โอ้ยเอ้าอีหยังข่อยสิ
บอกเป็นคนตบ
เออก็ข่อยสิจับยงออกอะไร
ตบเห็นบอกเป็นยัง
เอาเจ้าบ่ตบ
อย่าติดใจอังหลอก
บอกเอาก็สิจับยงออกโอ้ยตายแล้ว
มึงเหรอ
เอาน้องสิฝากซ่องยังนี่